ยอดเยี่ยมในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว กรุณาเดินตามผมมา ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อย่างที่คุณทราบพ่อแม่ของคุณไม่ต้องการคุณอีกแล้วเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาด เราจึงลักพาตัวคุณมา เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาผิด คุณอยากจะถามพวกเราพิสูจน์ยังไงเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลอง ไอ คิว พวกเราตามล่าคุณมานานแล้ว ทำไมถึงช่วยคุณเหรอ คิดว่าเป็นคนดียังไงก็ตามตามฉันมา แม้ที่นี่ดูแปลกๆนะเนี่ย อย่างกับห้องทดลอง เอส ซี พี เลย อืม เอ๊ะ อะไรอ่ะ โปรดเลือกหุ่นยนต์สำหรับคุณนะครับ โอ้ย มีหลายสีเลย งั้น อืม เอาเป็นสีชมพูแล้วกัน ดังนั้นคุณจึงเลือกโรส เป็นการเลือกแสงพิเศษ มันเป็นรายการโปรดของฉัน ตอนนี้ตามฉันมาอีกครั้ง แม้ขนาดหุ่นยนต์ยังมีชื่อเลย ก่อนจะเริ่มขออธิบายเกี่ยวกับการทดสอบนี้ ทั้งหมดมี สองร้อย ชั้นเท่ากับ สองร้อย ไอ คิว การผ่านแต่ละชั้นเท่ากับ หนึ่ง ไอ คิว ดังนั้นถ้าหากคุณได้ ห้า ชั้นเท่ากับ ห้า ไอ คิว หมายความว่าพ่อแม่คุณจะรู้เกี่ยวกับคุณ แต่ถ้าคุณไปถึงชั้น สองร้อย ไอ คิว ของคุณจะคือ สองร้อย เราคิดว่าสมองของคุณอัจฉริยะ ฟังดูดีไหมล่ะ ยอดเยี่ยม มาเริ่มการทดสอบกันเถอะ เข้าสู่ห้องแรก ไว้เจอกันนะ หวังว่าจะได้เจอกัน โอ้ย กว่าจะหยุดพูด เหนื่อยเป็นบ้า ไป เรามาเริ่มที่ห้องแรกกันเลย อืม ทำไมเข้าไม่ได้สักห้อง อืม อืม นี่ อะไรนะ นี่คือปุ่มสัมผัสแต่มัน มันเพื่อผ่าน โอ้ ง่ายๆหมูหมู ไปห้องต่อไปเลย โอ้ย ห้องอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เอิม เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจตายนะ เออ ไปห้องต่อไปเถอะ อย่าไปสนใจเรื่องเมื่อกี้ จากประสบการณ์รอบที่แล้วจะไม่ตายแน่นอนเชื่อกัน ชึบ ชึบ อืม เห็นไหม ง่ายๆ เดี๋ยวคิดว่าจะเล่นถึงชั้นที่สิบก่อนนะ เฮ้ย ปุ่มอย่างเงี้ย ง่ายๆ อืม คลิกมันเพื่อไปห้องข้างหน้ากดเลย เห็นไหม ฉลาด ฉันก็คิดว่าฉันฉลาดนะ พ่อแม่ส่งฉันมาทำไมเนี่ย อืม หาทางออกจากเขาวงกตสินะ อืม เมื่อกี้เจอใครนะ เออ ช่างเถอะ ไม่น่าหาทางออกยากหรอกมั้ง อืม ทางนี้ ทางนี้ นี่แหละ ทางนี้แน่นอนเชื่อฉัน เห็นไหม หมูหมู อืม ชั้นที่หกแล้วนะเนี่ย ชั้นนี้ให้ทำอะไรนะ ให้หารหัสเหรอ อืม รหัสจะหา อ๋อ นี่ไง ห้าเก้าสองหนึ่ง โอ้ย ห้าเก้าสองหนึ่ง ตึ๊ดๆ โอ้ย ได้มาแล้ว ไป ไปกันต่อเลย ชั้นนี้ อุ้ย ทางแคบมาก ง่ายๆ ต้อง อือ อือ ติดติด อุ้ย โอ้ มา ไปชั้นที่แปดต่อ โอ้ย ชั้นนี้ทำอะไรเนี่ย เออ ปุ่มกด อุ้ย ทางลงไปข้างล่างเหรอ จะลงไปได้ไหมเนี่ย เออ ต้องลงไปจริงๆเหรอ เออ สาม สอง หนึ่ง ไป เออ อุ้ย เกือบ อุ้ย อุ้ย ลบ ลบ อึบ ฮึบ ชึบ อึบ ไม่โดน ไม่โดน โดน ไม่ ไม่ ไม่โดนแฮะ ไป ไปต่อ ชั้นที่แปด ไปชั้นที่เก้าต่อ อุ้ย ชั้นนี้ให้หารหัสอีกแก อืม รหัสคำใบ้เหรอ รหัสหนึ่งหนึ่งสองสอง อืม หนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม อืม ง่ายๆ ก็ต้องเป็นสี่สี่สี่ ตืดๆ ถูกไหม เย้ มา ชั้นที่สิบ อืม ชั้นนี้หาเลขเหรอ สีขาวม่วงฟ้าเหลือง อึบ ขาว ม่วง ฟ้า เหลือง โอ้ย ห้าเจ็ดสองศูนย์ ชึบ อึบ โอ้ย นี่ชั้นที่สิบเอ็ด อ่า ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้พักไว้แค่ชั้นที่สิบเอ็ด หากใครอยากจะมาเล่นก็มาเล่นที่แมปการทดสอบ ไอ คิว ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย